วันนี้เรามาเปิดรายการครัวคุณเจียกันนะครับ
เสียครับ
<laughs> คุณเจียมาซื้ออะไรครับวันนี้ครับ
ซื้อหมึกมหาชัยครับผม
นี่วันนี้เราเปิดครัวคุณเจียครับ
มหาชัยเดินเก็บแล้วนะครับคุณเจีย จะมาโชว์ลีลาไม่ได้ครับคุณแบกครับ
<laughs> มาดูหมึกกันครับ นี่
เอาเท่าไหร่เอาแบบไหนอะ
<laughs>
เออเอาตัวละ200ก็ได้ดี
เนี่ย
เอา
นี่ดีกว่า
เอาแบบไหนนี่เหรอ
เอากิโล
อะ
เอา
เอา2 โลก็ได้ครับ
2 โลครับ
นี่ครับ
จัดไปอ่ะที่เหลือ
เราจะเอาไปทำอะไรกินกันครับ
ยางมหาชัยครับ
<laughs> ยากมหาชัย
สจเสียเจือครับเสียเจือสนับสนุน ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
<laughs> 2 โล2 โลถึงว่า
เจียวครับ
นี่มาดูบรรยากาศมหาชัยนะครับ ยามเย็นยามเย็น วันนี้เรามาเปิดครัวคุณเจียซื้อหมึก คุณเจียไปซื้ออะไรอีกครับคุณเจีย
อยากกินกุ้งครับผม
เป็นกุ้งใช่ไหมนี่ได้ปลาหมึกมากี่โลเนี่ย
2 โล
ได้มา 2 โล
ทวน เออ
เอากุ้งไง
ไอเสีย
<laughs>
เอานี่นะ
เอาเท่าไหร่โลนึง
หากุ้งอะหากุ้ง
เอาโลนึงครับกุ้งในโลนึงครับ
กุ้งอะไรเสียครับ กุ้งอะไรครับเสียโอ้จกเงินมาแล้วครับโอ้โหเรียบร้อย
<laughs> เงินหมดแล้ว
ดีเลย หมดแล้ว
ร้อยครับมากับเสียไม่มีเสียครับ
<laughs>
เสียไม่ได้ครับ
เสียไม่ได้นะครับ เมนูต่อไปทำอะไรครับ <laughs> คุณเจีย
พอแล้ว
<laughs> พอแล้ว
พอแล้ว
เอากุ้งไว้พอแล้ว
กลับบ้าน
กุ้งตัวใหญ่ เอาลงเนี้ย
อืมพอไปเลยเดี๋ยวไม่หมดเลย
<laughs> ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันครับว่าเราจะได้กุ้งกับหมึก ไปทำเมนูเย็นนี้ครับ
นี่
<laughs> รังสรรค์โดยเชฟไอแห่งแดนประแดก
ยอดครับ
<laughs> สนับสนุนโดย คุณเจีย แก๊สดากอนไปไหนแล้วเอาไอ้ที่มันรอตังทอนอยู่
หนี
<laughs>
ปล่อยไว้
เดิม นี่เป็นกุ้งนะครับที่ว่าได้มาแล้วก็นี่เป็นปลาหมึก นี่ปลาหมึกครับโอ้ปลาหมึกตัวเยอะๆนี่หมึกกระดองนะครับหมึกกระดองอันนี้แช่น้ำหมักไว้ ก็อันนี้ขึ้นเตาครับ ขึ้นเตา นี่เรามาดูคนทำน้ำจิ้มกันครับ นี่ เชฟไอครับเชฟไอ อันนี้ลวก แซ่บไหมครับ แซ่บ
ประกันรับประกัน
<laughs> แซ่บหลาย
100,000,000%
ดูครับ เดี๋ยวเรา มา รอกันนะครับว่าจะรังสรรค์เมนูอะไรบ้างนะครับ <laughs> อันนี้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัด ภาพไปตอนที่มันเสร็จเลยดีกว่าครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานในการทำครับ
ถูกครับ มีดหนึ่งครับ
เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว
อ่า เออเอาใส่อะไรกุ้ง
อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรครับเชฟไอ
เขาเรียกว่าหมึกตกครกครับ
นี่ หมึกตกครกเป็นยังไงครับหมึกตกครกครับ
ก็คือมันตกไปในครกเมื่อกี้แล้วผมก็ตักขึ้นมาครับแล้วก็มีกุ้งทะลึ่งตกไปด้วยครับ
โอ
ก็เลย้เป็นหมึกตกครกแล้วก็เพื่อนมันตกไปด้วยครับ ตกกระจายครับ
รสชาติเป็นไงครับรสชาติ
รสชาติก็ดีกว่าปากกระแทกเสาไฟหน่อยหนึ่งครับเค็มๆหวานๆสุดยอดครับนี่ครับ
ไหนลองชิมหน่อยครับเชฟ นี
นี่ครับกุ้งเน้นๆนะฮะ
่ กุ้งเน้นๆหมึกตกครกนะครับอารมณ์
อืม อืมขี้แตก
<laughs>
อร่อย
มันสุดยอดเลยนี่คือกุ้งเรานะครับกุ้งอะไรนะ
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือครับน้องๆ
กุ้งลายเสือ
อันนี้หมึกกระดองครับหมึกกระดอง หมึกกระดอง <laughs>
เนื้อแน่นมากครับกุ้ง
โอ
280
้
เอาเรื่องเหมือนนะ
มันสุดยอด
เคยกินครั้งหนึ่งนานๆที
ราคาเด็กน้อย
นี่
นี่ไอ้มึงเลยจะว่า
ราคาเด็กน้อย
ไม่ใช่ค่ารวยนะแต่แบบค่าอยู่กับทะเลมันเด็กไงค่ารู้ว่าเนี่ยราคาเด็กน้อย
เอออยู่มหาชัยมาเยอะ
เออ
นี่พาไปกิน
แต่กุ้งเนื้อแน่นมาก
จริงๆว่าไงบ้างอร่อยนะกุ้งสุดยอดเลยอ่ะ
มันมียิ่งกว่านี้โล้ 400-500
โอ รสชาติเด็ดอ่ะ
โลเป็นพัน 2,000โลเป็นพัน 2,000 โลเป็นพัน 2,000
<laughs> จบแล้ว
มันเค้กไปนะไอ้ที่เขียน
ไปไหนกัน
นี่นะครับคำโอครับ
อะไรเนี่ย
คำโอครับหมึกตกโคงนะครับใส่เข้าไปเลยครับ
ทำปม
อืม โอ้โหกรุบกรับกรุบกรับเลยครับ
อันนี้จริงมันเหมือน
มันสุดจัดประหลัดบอก
มันวิ่งในปากครับ
มันสุดยอดไปเลยครับ
มันวิ่งในปาก
นะครับ
โอ้ย
ทำกันไหนเนี่ยไอ้อะไรวะ
ยอดสุดยอดครับ
น้ำปลาสวบนะ
ยอด
นี่
ตำ
สุดยอดไปเลยนะซันเจียแค่น้ำจิ้มก็เด็ดแล้วอะเราเด็ดนี่ตามด้วยน้ำแก๊กฮวยครับ
เอายังไง
แต่มันกินแก้วผมไม่เป็นไรแล้ว
ติดคอ อะไร กี้มันติดคอไม่ไหวแล้ว
<laughs> อยู่กับก.กิ่งมาอย่างเฟี้ยวนะครับ
ผมมีแล้วเหรอ
ก.กิ่งมายังไงครับ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับ รังสรรค์เมนูโดยเชฟไอครับ สนับสนุนโดยสจซันเจียครับ
หนาวนะ ที่กิ่งคุยมะนาว
สจซันเจียครับ
ตายเลยนะ
ไม่ว่าจะบีบน้ำ